เดี๋ยวไปกี้เดินก่อนที่ลูกไป เดินอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนลูกไปเดิน เดินคนเก่งแล้วเร็ว เดินเดินหมามีเข้าบ้านแล้วเรา เร็ว ก็ลูก <laughs> ไปเดินลูกเดิน เดินเร็วเร็ว ไปลูกเดิน ล้มหมา ไป ไปเดินลูกนะเข้าบ้านเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเก่งจังเลย ไปกี้มารอหมามีโอ้ย เก่งจังเลย เปิดประตูรับหน่อย เปิดประตูรับหน่อย อืมเปิดประตูก่อนที่ลูก อืม ดันออกไป ไปลูกไปเดิน ไปแล้วเด้อ ไม่เปิดประตูเลย เดินไปลูกไป เดินทางไหนไป เดินนำหน้า ลบมา ตะกี้ ไปลูกไป ไปแล้วเด้อ โอ้ย